สวัสดีครับ มาพบกับกู๊ดการ WE HelmetShop อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกับเจ้า ZEUS ZS-217 เป็นหมวกเปิดหน้า แนวโมเดิร์นคลาสสิก shield 2ชั้น ที่เน้นไปในด้านหมวกที่เป็นแฟชั่นยุคในปัจจุบันซะมากกว่า ก็เป็นที่นิยมในสกูตเตอร์หลากหลายรุ่นนะ อย่างเจ้าเวสป้าเอยแกนฟิลาโนเอยแล้วก็ตัวที่เพิ่งเปิดมาใหม่เลยกับ Honda Gilano ก็จะเป็นแนวสไตล์ประมาณโมเดิร์นประมาณนี้ ที่ใช้เน้นการใช้งานในเมืองท่องเที่ยวหรือแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆก็จะเหมาะกับเจ้าตัวพวกนี้มาก ตอนนี้มีเข้ามาเป็นสีใหม่ ครบเลย 6 สี 6 สีพื้น ก็จะมีเป็นสีแดง แดงนี่เป็นแดงสดเลยนะ แดงแบบแดงสดเลย แล้วก็จะมีเป็นสีดำด้าน ดำด้านก็คือจะเป็นยอดนิยมอยู่แล้วที่แต่งตัวง่าย แล้วก็จะเป็นดำเงา ดำเงาก็จะเป็นแบบว่าหล่อๆลึกๆหน่อย ก็ต้องมีอะไรแบบว่าวับวับแวบแวบ ใส่พวกกระเป๋าเงาเงารองเท้าเงาเงาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่ง กับอีกสีหนึ่งตัวนี้เป็นสีพิเศษ สีเทาด้าน มันจะออกเป็นเขาเรียกว่าเป็น matte dark silver ในชื่อของเขานะ มันจะเป็นออก matte dark silver แล้วก็เป็นเทาเทาแลมโบตัวนี้ก็ เป็นสีที่น่าจับตามองอีก เพราะว่าคนนิยมสีนี้มากๆ กับสีพิเศษเหมาะกับผู้หญิงเลยสีนี้สี rose gold Rose gold ก็ให้ความเป็น luxury ของสไตล์ผู้หญิง ก็จะมีสีเข้ามา 6 สีพื้น เดี๋ยวบอกราคากันก่อนเลย สีพื้นจะอยู่ที่ราคา 1,300 บาทเท่านั้นไม่แพงเราไปดูที่ตัว รายละเอียดของวัสดุ ฟังก์ชันต่างๆ ในตัวหมวกกันดีกว่า วัสดุเปลือกหมวกเป็น high density thermoplastic วัสดุให้ความเหนียวและสะท้อนแรงกระแทกได้อย่างดี โฟมภายในเทคโนโลยี EPS ขึ้นรูปเซาะร่อง มีความหนาโฟมมากกว่า 2 เท่า ช่วยซับแรงกระแทกและกระจายน้ำหนัก ของกลไกปลอดภัยสูงขึ้น ก็คือเขาเพิ่ม ความหนาของ EPS ให้มากขึ้นเป็น 2 เท่าจากปกติที่หมวกทั่วไปเขาออกแบบ แล้วก็ตัวโฟมซ้อร่องเพื่อกระจายแรง เวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็จะกระจายแรงน้ำหนักได้ดีขึ้น ส่วนตัวชิวหน้าเป็นโพลีคาร์บอเนตเคลือบสารกันรอย anti-scratch แถมยังเคลือบสารป้องกัน UV 400 ด้วย ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าชิวใสๆแบบนี้ มันจะไม่มีอะไรปกป้อง ก็จะมีการเคลือบสารกันรอย แล้วก็เคลือบกัน UV มาให้ด้วยถึงจะเป็นชิวใสด้านหน้า ส่วน sun visor ชิวด้านในก็จะเป็นสีประมาณนี้ กันแดดในบ้านเราได้ดีเลยเข้มเลยทีเดียวนี่ ก็จะมีอยู่ด้านในตัวหมวกนะเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวามี ลิ้นปิดเปิดให้ทางนี้ ส่วนตัวนวมสามารถถอดซักได้นวมถอดได้3ชิ้นนะนวมหัวนวมแก้ม2ข้าง สายรัดคางจะเป็นแบบ grip lock grip lock มาตรฐานเลยตัวนี้แล้วก็ได้ผ่านการตรวจสอบความแข็งแรงของสายรัดคางจาก CE มาด้วย ตัวนี้ฟังก์ชันเพิ่มเติมก็คือสามารถรองรับการติดตั้งบลูทูธนะจะมีหลุมด้านในตรงนี้แต่ต้องรื้อนวมออกนะก็จะไม่เหมือนพวกหมวกสปอร์ตหรือว่าหมวก Open Face ที่เป็นสายสปอร์ตอันนี้ก็จะต้องเก็บความเรียบร้อยกันนิดนึงให้มันดู เรียบร้อย ส่วนน้ำหนักตัวนี้น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 1,230 กรัมถือว่าเบาเลยทีเดียวสำหรับหมวกเปิดหน้า เพราะปกติหมวกเปิดหน้าในยุคนี้ถ้าเกิด ทั่วๆไปก็ตีสักประมาณโล4สำหรับตัวนี้เป็นเพียงแค่โล230น้ำหนักเบาเลยนะรับประกันงานสี1ปีตามเงื่อนไขของ ZEUS ก็สีแตกลอกล่อนสีบวมสีมีปัญหาจากการผลิตก็รับประกัน ส่วนมาตรฐานโอ้ผ่านมาตรฐานมาเพียบเลยมอก.ก็ผ่านได้มาตรฐานมอก.ใหม่นะ 369/2557 เป็นล่าสุดของมอก.ไทยแล้วก็จะเป็น ECE 22-05 ได้มาตรฐาน DOT ได้มาตรฐาน JIS ได้มาตรฐาน CNS ได้มาตรฐาน SNI ขออภัย และมาตรฐาน NBR โอ้โหครบกันเลยทีเดียวมาตรฐาน จะมีมาตรฐานหลายมาตรฐานเพราะว่าเอาไปขายในหลายประเทศ ZEUS นี่เป็นแบรนด์ของไต้หวัน ก็จะเป็นแบรนด์คุณภาพ ที่น่าจับจองอีกรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวหยิบให้ดูทีละสีนะสี rose gold นี่สี rose gold เขาจะให้ความเป็น ชมพูบรอน ตัวนั้นนี่อันนี้แต่งตัวง่ายเพราะว่า อุปกรณ์แฟชั่นพวกโทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวนี้สี rose gold ออกมาเยอะมากก็จะแต่งตัวง่ายหน่อยกับสี rose gold ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทวอทอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมีเคสเสริมมาสี rose gold ก็เยอะแยะ ก็แต่งตัวได้ง่าย สีเทาแลมโบสีเทาแลมโบไม่ต้องแต่งตัวอะไรเลย แต่งตัวธรรมดาธรรมดาเช่นยีนเสื้อยืดหรือลุคจะไปทำงานหล่อๆใส่สูทก็ได้นี่ตัวนี้ก็เหมาะ ตัวนี้ก็จะไปกับสี ประมาณสีดำเงากับดำด้านได้เพราะว่าสีเป็นสีพื้นทั่วไป ส่วน matte dark silver ก็จะออกแนวแบบว่าคนที่ มีความ ฮิปปี้นิดนึง ก็จะแต่งตัวแบบพวกยีนยีนมีกระเป๋าเป้สีดำใส่แว่นดำอะไรอย่างนี้ก็ ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ส่วนสีแดง สำหรับคนที่ยังชอบสีที่เป็นจี๊ดจ๊าดในสไตล์แบบเวสป้าก็จะเป็นแดงจี๊ดจ๊าดเลยนี่แดงเดียวแดงเวสป้าเลยแดงแกนฟิลาโน่ อันนี้เราก็มีไปถ่ายรูปกันมานะ เท่อยู่ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเจ้า ZEUS 217 กับราคาเพียงแค่ 1,300 บาทเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการเข้ามาลองเจ้า ZEUS 217 สามารถเข้ามาได้ที่ WE HelmetShop หมวกกันน็อกงามวงวานครับผม